วันนี้นะคะเด็กๆก็เปิดเทอมแล้วนะคะ Mama ก็เตรียมอาหารกลางวันให้ลูกนะคะ วันนี้จะทำเป็นคอโรเกะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เพิ่ม แครอทนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่องปั่นทุ่นแรงกันนะคะ อันนี้ค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะ ทุ่นแรงมากๆนะคะ นี่ค่ะ ก็นี่นะคะแหนบประมาณนี้นะคะ อันนี้ที่เราเอาไปปั่นมาเมื่อกี้นะคะ นินจินกับแครอทกับทามาเนงินะคะ กับหอมหัวใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่วันนี้ไม่มีเนื้อหมูนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใส่เป็นเนื้อไก่แทนนะคะ แล้วก็ผสมกับมันฝรั่งค่ะ นี่มันฝรั่งที่เราได้นะคะ เดี๋ยวจะ แกะเปลือกออกนะคะ หรือใครจะไม่แกะเปลือกออกก็ได้นะคะ เมื่อกี้เราบดมันฝรั่งแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาผสมกับ แครอทแล้วก็ทามาเนงินะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันค่ะ ไว้แล้วนะคะ โคโรเกะนะคะ ก็ใส่เนื้อไก่เพิ่มลงไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาปั้นกันนะคะ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็มีไข่ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็แป้งขนมปังค่ะ เดี๋ยวมาปั้นกันค่ะ ก็ปั้นประมาณนี้นะคะ ขนาดประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปชุบไข่นะคะ ชุบไข่แล้วก็มาคลุกที่แป้งขนมปังค่ะ จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ที่เราปั้นไว้เมื่อกี้นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันค่ะ ก็ที่เหลือนะคะ เราก็สามารถเก็บในตู้เย็นได้นะคะ
เหลืองสวยเลยนะคะ
วันนี้นะคะเป็นที่ปิดกันน้ำมันกระเด็นนะคะ อันนี้ Mama ซื้อมาจากร้านสามร้อยเยนนะคะ ใช้ดีมากๆค่ะ อันนี้นะคะใช้บ่อยเลยนะคะ เวลาเราทอดของทอดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โคโรเกะนะคะ นี่นะคะ ทอดออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็กินกับซอสทงคัตสึค่ะ เวลาเราเสิร์ฟนะคะ ก็จะจัดเสิร์ฟพร้อมสลัดนะคะ เดี๋ยว Mama จะจัดเสิร์ฟพร้อมสลัดนะคะ วันนี้ Mama ไม่มีเอ่อกะหล่ำปีนะคะ ก็ใช้เป็น ใบ baby leaf นะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มา เอานะคะ Korokke นะคะ จัดวางเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะกินกับซอสอันนี้ค่ะ ก็คือเป็นซอส โอโคโนมิยากินะคะ แล้วก็ซอสทงคัตสึนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเสิร์ฟประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้โคโรเกะนะคะ ทานคู่กับซอสทงคัตสึนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำง่ายนะคะ เราไปทำตามกันดูค่ะ วันนี้นะคะ Mama ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ